สิบสี่ take ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝ้ายมาพร้อมกับ สิบสี่ คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย take ที่เจอบ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าคำว่า take เนี่ยโอ้โหมีวิธีการใช้หลากหลายรูปแบบนะคะ รวมถึงความหมายก็แตกต่างกันไปด้วยนะคะ แต่วันนี้นะคะฝ้ายรวบรวมมาทั้งหมด สิบสี่ คำที่น่ารู้เจอบ่อยแล้วก็ควรจะเอาไปใช้ได้ถูกต้องนะคะ มาดูกันเลยว่าจะมีคำว่าอะไรบ้างค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ take a seat take a seat ก็คือนั่งลงนะคะ ความหมายคล้ายๆกับ sit down แต่ถ้าเกิดเราพูดว่า sit down แบบนี้มันจะเป็นการเหมือนสั่งเขามากเกินไป ซึ่งในชีวิตประจำวันจะไม่ค่อยใช้ในการเชิญแขกให้นั่งสักเท่าไหร่นะคะ ต้องใช้คำนี้เลยค่ะ Please take a seat เชิญนั่งนะคะ Please take a seat คำที่สองค่ะ take a look take a look ก็คือดูดูนะคะ ความหมายคล้ายกับคำว่า look แต่ look เนี่ยความหมายก็จะแบบตรงนิดนึง แต่พอ take a look ก็คือแบบดูดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Can I just take a look ฉันขอดูดูสักนิดนึงได้ไหมคะ ขอดูนิดนึงนะคะ ดูแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ให้คืนกลับไป Can I just take a look คำที่สามค่ะ ไม่รู้ไม่ได้เลย ก็คืออาบน้ำนั่นเองค่ะ take a shower take a shower ยกตัวอย่างเช่น ขอโทษทีนะ พอดีฉันกำลังอาบน้ำตอนที่คุณโทรมาเมื่อกี้ Sorry I was taking a shower when you called. Sorry I was taking a shower when you called. คำที่สี่ค่ะ take a chance chance แปลว่าโอกาส take a chance ก็คือฉกฉวยโอกาสเอาไว้นะคะ ลองทำดูสักตั้งหนึ่ง I think you should take a chance. I think you should take a chance. ฉันคิดว่าคุณควรลองทำดูนะ ถัดมาค่ะ take a photo take a photo ถ่ายรูปนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ฝ้ายไปทานข้าวกับหนุ่มคนหนึ่งนะคะ หล่อเชียว <laughs> ฝ้ายก็เลยบอกเขาว่าเออ จะว่าอะไรไหมคะ ถ้าฝ้ายจะถ่ายรูปกับคุณ Do you mind if I take a photo with you? Do you mind if I take a photo with you? คุณจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าฉันจะถ่ายรูปกับคุณ ถัดมาค่ะ take a taxi take a bus take a taxi ก็คือขึ้นรถแท็กซี่นะคะ หรือว่า take a bus ก็คือขึ้นรถบัส หมายถึงเดินทางด้วยยานพาหนะใดๆนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น We took a taxi home after shopping. เราขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้านหลังการช้อปปิ้งค่ะ We took a taxi home after shopping. คำถัดมาค่ะ take a break take a break ก็คือหยุดพักจากการทำอะไรบางอย่างเป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งนั่นเอง มักจะใช้กับการหยุดพักทำงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราทำงานกับเพื่อนมาสักพักหนึ่งแล้ว เราก็บอกเพื่อนว่า let's take a break เฮ้ย เราพักกันก่อนดีไหม หยุดพักการทำสิ่งนี้แป๊บหนึ่งดีไหม Let's take a break คำถัดมาค่ะ take a rest take a rest แปลว่าพักผ่อนนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น You look tired you should take a rest. คุณเนี่ยดูเหนื่อยๆนะ คุณควรจะพักผ่อน You look tired you should take a rest.
คำถัดมาค่ะ take someone out to แล้วตามด้วยคำนามค่ะ แปลว่าพาใครบางคนออกไปทำอะไรบางอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไปดูหนัง ไปทานมื้อเย็น อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น He took me out to dinner last night. เขาว่าพาฉันไปทานมื้อเย็นเมื่อคืน He took me out to dinner last night. ถัดมาค่ะ take medicine take medicine แปลว่าทานยาหรือว่ากินยาในภาษาไทยนั่นเองเนาะ ห้ามใช้ eat medicine นะคะ take medicine กินยา ทานยาค่ะ คำที่ สิบเอ็ด ค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ take time take time แปลว่าใช้เวลา ยกตัวอย่างประโยคเช่น take your time take your time ใช้เวลาของคุณได้เลย ก็คือไม่ต้องรีบนะ ฉันรอได้ take your time ตามสบาย ไม่ต้องรีบ หรืออีกหนึ่งประโยคที่เจอบ่อยๆนะคะ เอาไปพูดได้เลยค่ะ It takes time it takes time แปลว่ามันใช้เวลา ก็คือเราต้องอดทนรอกับอะไรบางอย่าง เพื่อให้เราคุ้นเคยหรือว่าเกิดผลที่เรากำลังรอคอยนะคะ It takes time มันใช้เวลา คำถัดมาค่ะ take it to heart take it to heart นำมันมาใส่ใจหรือว่าถือสานั่นเองค่ะ ชอบใช้ในประโยคขึ้นต้นด้วยคำว่า don't นะคะ Don't take it to heart อย่าไปถือสาเลย อย่าเอามันมาใส่ใจเลยในลักษณะนี้นะคะ คำที่ สิบสาม ค่ะ take it easy อย่าไปเครียด อย่าไปจริงจังมากเกิน take it easy เอาไปใช้ได้เลยค่ะ take it easy และคำสุดท้ายค่ะ take care take care แปลว่าดูแล ยกตัวอย่างเช่น คุณช่วยดูแลแมวของฉันเสาร์อาทิตย์นี้ได้ไหมคะ Could you please take care of my cat this weekend? Could you please take care of my cat this weekend? และนี่ก็คือ สิบสี่ take ที่ควรรู้ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน ที่ฝ้ายนำมาฝากทุกคนวันนี้ค่ะ หลายคำมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์และได้ความรู้เพิ่มเติม ฝ้ายขอเลข สิบสี่ ที่คอมเมนต์ข้างล่างให้ฝ้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย